แซม ยุรนันท์หน้าซีด เจอดีกลางเจ้าพระยาหลังพูดถึงแตงโม ถึงกับยกมือขอ พระเอกรุ่นใหญ่แซม ยุรนันท์โพสต์คลิปเล่าเหตุการณ์ตื่นเต้นที่เกิดขึ้นกับตัวเอง โดยเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นขณะที่แซมและเพื่อนๆไปนั่งเรือสปีดโบ๊ทชมวิวแม่น้ำเจ้าพระยา และได้มีการพูดถึงการเรื่องการเสียชีวิตของแตงโม ที่พลัดตกเรือสปีดโบ๊ทเสียชีวิตเมื่อปีก่อน เจอดีเข้าเต็มๆโดยแซมนั้นเรือดับกลางเจ้าพระยา หลังพูดถึงแตงโม ในคลิปแซม ยุรนันท์อัดคลิปขณะอยู่บนเรือที่ดับกลางแม่น้ำ คนขับดำน้ำลงไปดูสาเหตุ แต่บอกว่าไม่พบสิ่งผิดปกติ แซมจึงรีบพูดว่าที่เราพูดถึงแตงโม เพราะด้วยความคิดถึง จากนั้นจู่ๆก็ติดต่อคนบนฝั่งให้มารับได้ ทั้งๆที่ก่อนหน้านั้นมีอุปสรรคสารพัด อยู่ๆเรือดับสตาร์ทไม่ติดอีกเลย กลางแม่น้ำเจ้าพระยา พยายามติดต่อให้คนเอาเรือมารับกลับฝั่ง ก็ติดต่อไม่ได้ แซมเล่าอีกว่าเรื่องของเรื่องคือ ขับเรือผ่านร้านอาหารที่แตงโมทานก่อนเกิดเหตุและเสียชีวิต และมีการพูดคุยถึงเรื่องแตงโม ว่าอุบัติเหตุแบบนั้นเกิดขึ้นได้จริงหรอ ไม่ทันขาดคำ จู่ๆเรือก็ดับและสตาร์ทไม่ติดอีกเลย จึงยกมือขึ้นบอกแตงโมว่าที่พูดถึงเพราะคิดถึงนะ ส่งความคิดถึงไปให้ ปรากฏว่าโทรศัพท์ติดต่อได้เลย ได้เจ็ตสกีมาลากเรือสปีดโบ๊ทกลับพาเข้าฝั่งอย่างปลอดภัย แซมยังบอกถึงน้องรักว่าเราคิดถึงเสมอ อยู่ที่ว่าจะพูดเมื่อไหร่ ยังรักและคิดถึงเสมอนะจ๊ะ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากทีนิวค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ